สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับ ในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมรณกร เอี่ยมกำชัย และทีมข่าว BoonNews นะครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook BoonNews นะครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by DMC ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ก่อนที่เราจะไปร่วมติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับ เช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ ที่จะเกื้อกูลต่อการเข้าถึงธรรมภายในด้วยกายที่สบายใจที่สบายนั่นเองครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับ ในบทที่ว่า เทคนิคการเข้าถึงธรรม ถ้าทั้งวันทั้งคืนให้มีอารมณ์ดี อารมณ์สบายตลอดเวลา ก็จะทำให้ง่ายต่อการฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ อารมณ์ดีอารมณ์สบายเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับผู้ที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร หวังจะทำพระนิพพานให้แจ้ง ต้องหมั่นสอนตัวเองให้ได้ทุกวัน ให้ได้ทั้งวัน สิ่งอะไรที่เป็นบาปอกุศล เราก็เพียรละลดเลิก สิ่งอะไรที่เป็นกุศล ก็เพียรทำให้มันเจริญ นึกถึงบุญ นึกถึงความดี ความบริสุทธิ์ของเรา เราก็ทำใจให้ใสๆ ให้ละเอียด นึกบ่อยๆ ความใสจะมาเอง แล้วก็จะเพิ่มพูนความใสทวีขึ้นไปเรื่อยๆ ใจก็จะยิ่งมีปีติ มีความสุข จะเป็นหนึ่ง เป็นเอกคตา มีอารมณ์เป็นหนึ่ง เป็นกลาง บริสุทธิ์ แล้วก็มีความสุขเกิดขึ้น ถ้ารักจะไปนิพพาน จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะต้องทำอย่างที่กล่าวมาแล้ว โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นทำความผ่องใสของดวงใจให้เกิดขึ้นนะครับ ด้วยการร่วมกันอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ข่าวแรกครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหารพระราชทาน แด่พระภิกษุสามเณร ในการสอบบาลีสนามหลวง ณ สนามสอบวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี วันที่สาม วันสุดท้ายของการสอบครับ
ในการสอบบาลีสนามหลวง
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกา ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แด่พระภิกษุสามเณร ในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่ง ครั้งหลัง ปีพุทธศักราช
ในวันนี้นะเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่สาม
ภันเต
วันสุดท้ายของการสอบ
ภัตตานิ
โดยมีพระราชสุทธิธรรมาจารย์
สะปะริวารานิ
เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม
กัลยาณิยา จะสห
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ข้าแต่พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาหัวหน้าส่วนราชการ
ประดุจฉั
ข้าราชการ ประชาชน และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ทั้งนี้การสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งหลัง จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวง และกรรมการกำกับห้องสอบ ในส่วนของจังหวัดปทุมธานี กำหนดสนามสอบณวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ รูป และสนามสอบวัดพระธรรมกาย ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด รูปครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญถัดไปนะครับ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย สนับสนุนการดำเนินงานของภาครัฐด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในการประชุมโครงการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำเดือนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารปลูกศรัทธาสอง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีครับ อาสาสมัครสาธารณสุขตำบลคลองสอง หมู่หนึ่งถึงหมู่เจ็ด ในอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้เข้าอบรมโครงการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำเดือน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคลองสอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ผู้แทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ภายในงานนายมนชัยธรรมพิรานนท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคลองสอง ขึ้นกล่าวรายงาน โดยมีนางสาวอภิสราเกตอินในอำเภอคลองหลวง ร้อยเอกนายแพทย์พงศักดิ์เจริญงามเสมอ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายองอาจนชธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย จากนั้นท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับได้กล่าวเปิดงานพร้อมกันนี้ยังได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ให้โอวาทเรียบเรียงใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า สุขภาพนั้นเป็นเรื่องสำคัญในทางพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องโรคที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ว่า มนุษย์ประกอบด้วยธาตุสี่คือดิน น้ำ ลม ไฟ ประกอบขึ้นมา ส่วนจิตใจเป็นวิญญาณธาตุ พระพุทธองค์ทรงแบ่งโรคต่างๆออกเป็นสองส่วน คือโรคทางกาย ได้แก่หนาว ร้อน หิว กระหาย ปวดปัสสาวะ ปวดอุจจาระเป็นต้น และโรคทางใจคือโลภะ โทสะ โมหะ ที่มนุษย์ไม่สามารถหลีกหนีได้ ต้องประสบพบเจอกันทุกคน ดังนั้นเราต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดี ทั้งสุขภาพทางกายและสุขภาพทางใจ ก็ต้องดูแลด้วยการทำสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใสอยู่เรื่อยๆ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านนั่งสมาธิทำใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้รับ การฟังบรรยายพิเศษนะครับจากคณะวิทยากรที่มาให้ความรู้และก็ข้อมูลสำคัญ เพื่อส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านสุขภาพในกลุ่มอาสาสมัคร เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะทางด้านวิชาการสาธารณสุข ให้อาสาสมัครสามารถนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ และแก้ไขปัญหาในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างการบริหารนะครับ และก็มีการบริการเชิงรุกด้านสุขภาพ ป้องกันโรค และการรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพของประชาชนในทุกกลุ่มเป้าหมายครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายอุดมศึกษาสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก จัดค่ายฮิวใจไปเลยรุ่นที่ หก ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายอุดมศึกษาสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ร่วมกับชมรมสมาธิและศีลธรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น และชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย ได้จัดค่ายฮิวใจไปเลยรุ่นที่ หก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือจังหวัดเลย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหล่อหลอมให้สมาชิกในชมรมนะครับได้คุ้นเคยกันมากขึ้น และตอกย้ำเป้าหมายและแรงบันดาลใจในการทำความดี สำหรับกิจกรรมฮิวใจในครั้งนี้ครับ น้องๆคณะกรรมการชมรมพุทธ ได้ฮิวใจให้เป็นสุขนะครับ ด้วยการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม รวมไปถึงมีการร่วมกันทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆนะครับ แล้วก็ร่วมกันทำอาหาร พร้อมทั้งได้ดูแลพัฒนาวัดพัฒนาใจด้วยการทำความสะอาด กวาดใบไม้บริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ แล้วก็มีการร่วมกิจกรรมรอบกองไฟ จากนั้นก็มีการร่วมกันทำบุญตักบาตรในเช้าวันใหม่ เพื่อการสั่งสมบุญจากทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทาน แล้วก็ฮีลใจแบบง่ายๆนะครับด้วย meditation หรือการทำสมาธิ โดยหามุมสงบมุมสบาย เพื่อทำให้กายของทุกท่านนั้นสบาย แล้วก็มีความผ่อนคลาย ก็เป็นกิจกรรมนะครับในการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของเพื่อนพี่น้องในชมรม ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผู้มีดวงใจในความรักของพระพุทธศาสนาครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้เรามาติดตามรับชมภาพบรรยากาศของโครงการบรรพชาฟื้นฟูสามเณร พระพุทธศาสนาทั่วไทยนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยเป็นการลงพื้นที่ทำหน้าที่ที่จังหวัดเลยและจังหวัดลพบุรีส่วนภาพของความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรไปร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือนะครับได้นำทีมงานชวนบวชสามเณรในจังหวัดเลยครับมีการลงพื้นที่เชิญชวนน้องๆนะครับเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ลงพื้นที่กันนะครับที่โรงเรียนบ้านพวนสูงตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ และโรงเรียนบ้านนาคูน โดยพระอาจารย์ก็มีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์นะครับให้น้องๆได้เข้าใจถึงความสำคัญของการบวชแล้วก็กิจกรรมที่จะได้ทำในขณะที่เข้าร่วมโครงการ บรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับน้องๆหลายคนก็มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าแล้วก็มีความพร้อมที่จะเซ็นใบสมัครทันทีนะครับ ซึ่งภาพบรรยากาศนี้นะครับก็ทำให้น้องๆทุกๆคนนั้นกรอกใบสมัครครับแล้วก็หลายคนนั้นตั้งใจจะกลับไปที่บ้านเพื่อขอคุณพ่อคุณแม่นะครับในการเข้าร่วมโครงการนั่นเอง หรือบางคนนะครับที่ยังเขียนหนังสือไม่ค่อยเป็นนะครับพระอาจารย์ท่านก็จะช่วยในการลงใบสมัครนะครับให้เรียบร้อยเลยทีเดียว นี่ก็เป็นภาพความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับของเครือข่ายบวรทั้งบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนนะครับต้องขอบพระคุณผู้บริหารสถานศึกษานะครับและคณาจารย์ที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้าร่วมโครงการครับ ไปต่อกันที่ธุดงคสถานชัยบาดาลกันบ้างครับทีมงานชวนบวชจังหวัดลพบุรีได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเดียวกัน โดยน้องๆนะครับก็มีการทำโฟกัสกลุ่มนะครับแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับรับฟังข้อมูลจากทางทีมงานพระอาจารย์ที่ลงพื้นที่เชิญชวนน้องๆเข้าร่วมโครงการเป็นต้น จากนั้นนะครับน้องๆทุกๆคนก็ได้รับใบสมัครนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะกลับไปขอคุณพ่อคุณแม่ในการเข้าร่วมโครงการนั่นเองนอกจากนี้นะครับก็มีการไปยังตามห้องเรียนต่างๆนะครับภายในสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียน ซึ่งน้องๆหลายคนนะครับก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับสื่อประชาสัมพันธ์นะครับรวมไปถึงได้รับใบสมัครแล้วก็หลายๆคนก็เซ็นใบสมัครเข้าร่วมโครงการทันทีครับนี่ก็เป็นภาพของกิจกรรมของการลงพื้นที่ของพระอาจารย์ทีมงานธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ภาพข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News วันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ครับประเทศสกอตแลนด์ได้จัดสอนสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นครับ ที่สกอตแลนด์นะครับวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ได้เปิดชั้นเรียนนะครับคลาสสอนนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นโดยมีพระอาจารย์เมตตาสอนเรื่องพื้นฐานของการปรับกายและก็ปรับใจในการทำสมาธิเบื้องต้น ให้ทุกคนมีความรู้สึกรักในตนเองครับรักในความสงบด้วยการทำสมาธิ สอนหลักการนั่งสมาธินะครับโดยใช้หลักง่ายๆก็คือสติสบายสม่ำเสมอและก็หมั่นสังเกต พร้อมทั้งวิธีการนั่งสมาธิ เพื่อให้ผู้เรียนนะครับได้นำประโยชน์จากการทำ meditation หรือสมาธินั้นไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆที่เป็นชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสเข้าร่วมถึงความสุขภายในกันได้ โดยทางวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์นะครับได้จัดชั้นเรียนนั่งสมาธิให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญ แล้วก็ได้มีการน้อมนำทบทวนโอวาทนะครับของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่ถูกแปลโดยภาษาที่คนท้องถิ่นนั้นสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายๆแล้วก็สามารถทำได้ด้วยการลงมือปฏิบัติ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทีมงานผู้มีความรักในสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจครับ ไปต่อกันที่ภาพข่าวสารงานบุญจากวัดภาวนาซานดิเอโกครับสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลนะครับแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ บุญนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นปฏิทานามัยครับเป็นบุญญกริยาที่เกิดขึ้นจากการอุทิศบุญกุศลนั่นเองโดยภาคเช้าคณะสงฆ์นะครับได้นำพาสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าประกอบพิธีสวดมาติกานะครับอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะท่านเจ้าภาพนะครับก็ได้ตั้งใจนะครับในการน้อมนำบุญนี้อุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติต่างๆที่ล่วงลับ จากนั้นได้มีการร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลนะครับที่ด้านหน้าอาสน์ ตามด้วยนะครับ ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้มีการกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลด้วยนะครับโดยมีกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐครับกัลยาณมิตร บุญพวรรณถาวรคำเป็นผู้แทน และเมื่อสักครู่นะครับนี่คือภาพของการทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์คณะสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรม ตามด้วยการกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรนิลวรรณปารเคนเป็นประธาน จากนั้นนะครับพระประหลัดอนุชิตติขววีโรครับได้แสดงธรรมในหัวข้อวิทยาศาสตร์และชีวิตหลังความตายได้กล่าวสมโภชนียกถา และคณะสงฆ์นะครับได้ให้พรคณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระอุทิศส่วนกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับ แล้วก็ร่วมกันตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งให้แด่เนื้อนาบุญนะครับผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐนั่นเอง อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่แม้ตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็แน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนา ร่วมกันถวายพระทหาร เพลนะครับแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญครับ ไปต่อกันที่ภาพกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายเท็กซัสครับสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ โดยภายในงานครับทุกท่านได้พร้อมใจการสวดมนต์ปฐมจักกัปปวัตนสูตรนะครับท่านประธานบุญพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ตามด้วยผู้แทนสาธุชนนะครับจุดประทีปนะครับด้านหน้าตู้พระธรรมจุดประทีปด้านหน้ารูปภาพผู้วายชน จากนั้นได้เตรียมความพร้อมของดวงใจนะครับด้วยการนั่งสมาธิเจริญภาวนาร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์กัลยาณมิตรจันดีนอแพนคำกัลยาณมิตรเจนนี่ดาวนี่กัลยาณมิตรไคศรีอเลนเป็นประธานนำกล่าวครับ จากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆนะครับเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา คณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระนะครับอุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนครับได้พร้อมใจกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่เนื้อนาบุญนะครับผู้เป็นทักขิไณยบุคคล ซึ่งเป็นการประกอบบุญญกริยานะครับทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับจากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันประเคนภัตตาหารวันคาวนะครับแด่คณะสงฆ์ โดยก็มีการเชิญชวนนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ผู้มีความรักในพระพุทธศาสนามาร่วมกันประกอบบุญญกริยาด้วย อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับตามด้วยในช่วงภาคบ่ายได้เข้าสู่พิธีบุพเปตพลีครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลนะครับได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับ นั่นก็คือกัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำกัลยาณมิตรเพชรสวรรค์อุ่นแพงศรีกัลยาณมิตรเจนนี่ดาวนี่กัลยาณมิตรไคศรีอเลน จากนั้นนะครับก็มีการกล่าวคำถวายต่างๆนะครับตามด้วยผู้แทนสาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นสาธุชนครับได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์ครับนั่นก็คือพระบัณฑิตปัญญาโพจะได้เมตตาแสดงธรรมเป็นการประกอบบุญญกริยานะครับของสาธุชนในหัวข้อที่ว่าธรรมะสวนมัยบุญที่สำเร็จจากการรับฟังธรรมนั่นเอง หลังจากนั้นทุกท่านนะครับก็ได้รับฟังสมโภชนียกถา ร่วมกันกรวดน้ำรับพรพระอุทิศบุญกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเป็นปฏิทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศลนั่นเอง นี่คือธรรมะแห่งบุญนะครับที่ทุกท่านได้ตั้งใจประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาในเบื้องต้น ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกๆท่านด้วยครับ ไปต่อกันที่ภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญวัดพระธรรมกายมินเนโซตาสหรัฐอเมริกาครับได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ ที่มินเนโซตานะครับท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนำสาธุชนทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามด้วยร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับและเข้าสู่พิธีถวายหลอดไฟส่องสว่างรูปคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงพิธีถวายเครื่องทำความสะอาดพรม โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพ็งรัตนสิงห์ กัลยาณมิตรพันลบและกัลยาณมิตรอภินันท์รัตนสิงห์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นเป็นพิธีถวายยานพาหนะนะครับโดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรโอวิท กัลยาณมิตรบวนกัลยาณมิตรจัสมีนลูเป็นประธานนำกล่าวครับ ตามด้วยนะครับก็สู่พิธีถวายพระป่าโดยมีกัลยาณมิตรอุดมจุนวงศ์กัลยาณมิตรพอลล่ามาริแอตเป็นประธาน ส่วนพิธีถวายพระตาหารเป็นสังฆทานนะครับโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวครับ ตามด้วยคณะท่านประธานบุญพิธีทั้งห้าคณะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยมาถ่ายทอดให้ทุกท่าน คณะท่านเจ้าภาพนะครับกรวดน้ำรับพรพระอุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับ หลังจากนั้นทุกท่านได้รับชมสื่อวิดีทัศน์นะครับเพื่อเชิญชวนร่วมงานถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นนะครับคณะสงฆ์ได้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนครับ โดยการที่สาธุชนทุกท่านร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับเป็นการประกอบบุญญกริยาแล้วก็เป็นการแสดงความเคารพในการให้ทานร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนถวายทานแล้วก็แสดงความนอบน้อมในพระรัตนตรัยนะครับอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่ได้ตั้งใจทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาสหรัฐอเมริกาครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับคุณผู้ชมเช่นเคยจะได้นำสถิติสิบอันดับแรกมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมติดตามรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญกันครับ ท็อป สิบ นะครับเริ่มต้นที่เขตพื้นที่จากทั่วประเทศก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งนำมาเลยคือจังหวัดหนองคายครับอันดับที่สองจังหวัดขอนแก่นอันดับที่สามจังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่จังหวัดศรีสะเกษครับ อันดับที่ห้าจังหวัดมหาสารคามอันดับที่หกจังหวัดลำพูนนะครับอันดับที่เจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดอันดับที่แปดจังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่เก้าจังหวัดแพร่และอันดับที่สิบจังหวัดลำปางครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับอันดับที่หนึ่งคือนครหลวงหนึ่งอันดับที่สองคือแก้วภูธรเก้าอันดับที่สามครับนครหลวงหกอันดับที่สี่นครหลวงสิบเจ็ดอันดับที่ห้านะครับนครหลวงเก้าอันดับที่หกแก้วภูธรหนึ่งครับอันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบสองอันดับที่แปดครับนครหลวงสิบอันดับที่เก้านครหลวงสิบเอ็ดและอันดับที่สิบนครหลวงสิบหกครับ มาต่อกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเริ่มต้นด้วยการเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับเป้าหมายต่อไปที่เราจะพิชิตชัยนะครับนั่นก็คือเป้าหมายที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านจบในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ที่จะถึงนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม สวดมนต์แล้วสามารถส่งยอดกันได้ครับที่ for brighter world dot com นะครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านร่วมจัดพิมพ์หนังสือในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปีวัดพระธรรมกายนะครับหมดเขตในการจารึกชื่อของท่านนะครับ สอง มีนาคมที่จะถึงนี้ ก็สามารถร่วมบุญได้ที่ห้องขันติหรือที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ครับ ข่าวต่อไปครับที่ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้บุญใหญ่กันทั้งแผ่นดินแล้วก็ทั้งโลกใบนี้ทีเดียวครับ ยี่สิบสอง เมษายนวันคุ้มครองโลกที่เราจะคุ้มครองโลกโดยธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากตัญญูบูชาหลวงพ่อธรรมชโยนะครับในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีครับ ปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับณ วัดพระธรรมกายก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในการถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศไทยได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ครับ ข่าวต่อไปครับไปพบเจอรณกรกันได้นะครับในการทำบุญเมืองนครราชสีมานะครับฉลอง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปณอนุสาวรีย์นะครับท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนั่นเอง กิจกรรมงานบุญนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า เก้า เจ็ด สาม หก สอง ได้เลยครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนน้องๆเยาวชนชายเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้ครับณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศไทย คุณสมบัตินะครับปรากฏบนหน้าจอเรียบร้อย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กันนะครับ อีกหนึ่งโครงการครับ โครงการหนองแก้วประเรียนธรรมรุ่นที่ สิบสาม เป็นการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเช่นเดียวกันครับ ก็อบรมตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ ส่วนสถานที่อบรมนั้นก็คือค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรมวัดพระธรรมกาย โทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ปรากฏบนหน้าจอแล้วนั่นก็คือ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง ครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด ครับ ทั้งหมดนี้คือข่าว BoonNews นะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญของ BoonNews ในวันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น บาย ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ความว่า อัปปมาทังปสังสันติ บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท รณกร อิ่มกำชัย พร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ